เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่า ส่วนหนึ่งหลุดพ้นแล้ว อีกส่วนหนึ่งยังไม่หลุดพ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ส่วนหนึ่งเป็นพระอนาคามี ส่วนหนึ่งไม่เป็นพระอนาคามี ส่วนหนึ่งถึงแล้ว ได้เฉพาะแล้ว บรรลุแล้ว ทำให้แจ้งแล้ว เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งอนาคามิผล อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งอนาคามิผล ส่วนหนึ่งเป็นพระอนาคามี ผู้อันตราปรินิพพายี ผู้อุปหัจจปรินิพพายี ผู้อสังขาระปรินิพพายี ผู้สัสังขาระปรินิพพายี ผู้อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระอนาคามี ผู้อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปด สกาวาทีถามว่า ส่วนหนึ่งหลุดพ้นแล้ว อีกส่วนหนึ่งยังไม่หลุดพ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ส่วนหนึ่งเป็นพระอรหันต์ อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระอรหันต์ ส่วนหนึ่งถึงแล้ว ได้เฉพาะแล้ว บรรลุแล้ว ทำให้แจ้งแล้ว เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งอรหัตผล อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งอรหัตผล ส่วนหนึ่งปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ส่วนหนึ่งทำให้แจ้งแล้ว ซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง อีกส่วนหนึ่งไม่ทำให้แจ้งแล้ว ซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า สกาวาทีถามว่า จิตที่หลุดพ้นแล้ว ยังหลุดพ้นอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า จิตหลุดพ้นแล้วในขณะเกิดขึ้น ยังหลุดพ้นอยู่ในขณะดับไปหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น